สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนทำขนมบัวลอยสาคูฟักทอง อร่อยๆไว้ทานกันค่ะ สูตรนี้ก็จะมีความนุ่มหนึบของสาคู มีความมันของฟักทอง อร่อยเข้ากันลงตัวเลยนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามครัวมาดามเจนด้วยค่ะ เริ่มจากการแช่สาคูกันก่อนเลยนะคะ ใช้สาคู หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และน้ำสะอาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แช่ไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีนะคะ ระหว่างนี้เรามาบดฟักทองรอกันเลยค่ะ ใช้ฟักทองที่นึ่งสุกแล้ว สองร้อย กรัม ใช้ช้อนบดขยี้แบบนี้นะคะ พอบดจนได้เนื้อละเอียดทั่วถึงแล้ว ก็ใส่สาคูที่เราแช่ไว้ได้เลยนะคะ สาคูเมื่อได้ที่แล้วน้ำที่เราแช่สาคูก็จะไม่เหลือเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ส้อมคนคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเข้ากันได้ระดับหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้มือนวดค่ะ ใช้เวลาคนผสมและนวดไม่นานค่ะ สังเกตว่าเม็ดสาคูเข้ากับฟักทองดีแล้ว ก็พอแล้วค่ะ พอได้ลักษณะแบบนี้เราก็ปั้นได้เลยนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ขนาดเท่าๆกันค่ะ สำหรับขนาดจะเป็นเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ก็แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ พอปั้นเสร็จแล้วก็ตั้งน้ำต้มเม็ดบัวลอยได้เลยค่ะ ใส่ใบเตยลงไปพอน้ำเดือดก็ใส่เม็ดบัวลอยได้เลยนะคะ ใช้ทัพพีคนเพื่อไม่ให้เม็ดบัวลอยติดกันค่ะ พอบัวลอยลอยขึ้นมาแล้วรออีกห้านาทีค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นมาน็อกน้ำเย็นนะคะ การน็อกน้ำเย็นก็เพื่อไม่ให้เม็ดบัวลอยติดกันค่ะ และยังทำให้ขนมมีความนุ่มหนึบอีกด้วยนะคะ พอเราต้มเม็ดบัวลอยเสร็จแล้ว จากนั้นไปต้มน้ำกะทิได้เลยค่ะ สำหรับกะทิที่ใช้วันนี้เป็นกะทิกล่องนะคะ ใช้กะทิ ห้าร้อย กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำมะพร้าว ซึ่งในส่วนนี้จะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ ใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอม และน้ำตาลทรายใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม ความหวานก็เพิ่มหรือลดได้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมกำลังดีเลยค่ะ และใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดก็ตักใบเตยขึ้นนะคะ จากนั้นใส่เนื้อมะพร้าวค่ะ สำหรับเนื้อมะพร้าวก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ วันนี้ใช้เนื้อมะพร้าวหนึ่งลูกค่ะ ตามด้วยเม็ดบัวลอยที่เราต้มไว้ค่ะ รอให้น้ำเดือดอีกครั้งก็ยกลงจากเตาได้เลยนะคะ สำหรับสูตรและส่วนผสมจะวางไว้ให้ตรงคำอธิบายนะคะ สูตรนี้มีความอร่อยสามารถทำขายได้เลยค่ะ และวิธีทำก็ไม่ยากเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ